วืบวับวืบวับ โอ้โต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 
บอลรักนะครับ
นี่โอ้โยโยโยโอ้สวยสวยครับอู้สวยสวยนะครับหัวหน้าน้อย หกตัวครับรุดไปประมาณสองสามตัวเนาะหัวหน้าน้อย เอา หลังนี่ครับ จักอยู่ไส มันมืด ฮึ คือปรากฏครับโอ้เห็นขาวๆแบบๆจักหน่อยก็เอาครับ <laughs> โอ้ ของบกหมอนี่ แต้มสองครับ อาจจะท่านได้หุงมาได้นะครับบัดมือถือมาแบตลงมาพนันแจ้งพ่อแม่พี่น้องเลย
ระวังตีนนะครับ
อืม
ระวังเท้าระวังเท้า
อืม แต้มสองมาแล้วครับ
นั่นแหละ
ไป
สอง
ลุ่นต่อไปเรื่อย ตะเวนกำลังจะขึ้นนี่หรอครับเออคำว่าทางนี้ก็คือเห็นหุ่งว่ะ
เฮ้ยคือแสงเนาะ
อันสึกแสงยังอย่าใส่อยู่อ่ะ
ทางอยู่ใต้เนาะ เอาอะไร
เออ
ธรรมดามันต้องใส่เลย
สองแต้มนะครับโอ้ยผมจะขึ้นนั่นใด ก็ถือไฟอันดัดแปลงมากๆก็ พอได้เห็นอยู่ดอก ก็คิดว่าพอจะแจ้งไว้แต่เก่าลงมาก็หน่อยหน่อยก็คือแจ้งน้ำแบบว่า
อืม
เออเริ่มเห็นหัวหน้าหน่อยแล้วครับแสดงว่าเริ่มแจ้งแล้ว
ไปนอนถาซะก่อนนั่น อ๋อมาถือครับ
ทางนี้ก็
เสยเลย
เสยเลยเออฝ่าเริ่มแดงแล้วเริ่มเห็นหัวหน้าหน่อยแล้วครับรุ่นก็หัวหน้าหน่อยครับเห็นสองแต้มแล้วครับ เสียอยู่
เลยนั่งนั่นก็เสย
คือมีหนวด เรือ
หนวดเต็มเลย
เรือมันของวะ
ตาดีปะนั่นพี่
เอาลุ้นน้องกันไปเรื่อยๆครับ มืดเนี่ยก็สร้างมันนะครับพ่อแม่พี่น้อง
เราเข้าใส่อยู่ เอาหาไปเห็น
มันต้องเสียคือว่า มันคือบ่ของยังเลยบ่ เสียได้หน่อยจะเสีย
อืม
อึ๊บ อืม เม็ดหายอีกแล้วฮะ
เราเขาเสียนั่นนี่ แล้วเขาไป มาเสียนั่นหันแล้วเขามาเสียนั่นนี่
อืม
แล้วเขาไปง่ายเบ็ดนี้
หาเบ็ดเด้อครับบัด <laughs> สิมาทางใดหั่นนะ
ตั้งแล้วไปใส่เลยครับ
โอ้มันดึงบ่ของเลยบ่แน่นอนแต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวครับหาเบ็ดก่อน ล้างหันเสียครับพ่อพี่น้องล้างนี่รีบปิ่งลง ยุดยุดอยู่บ่
ดูครับ
ยุดอยู่ครับอ๋อ
โอ้ยมันก็บอกว่า
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครับดึงซอยครับ ยุดยุดอยู่ครับน่าจะเป็นปรากฏนะครับ โอ้โหดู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  ขนาดหน่อย โซโล่เบาๆด้วยครับ โอ้หัก ของ
โอ้ดูดู
โอ้โหโอ้โหโอ้ปรากฏครับ วูบวาบวูบวาบ โอ้โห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 
ขอนักสนักครับ
นี่โอ้โหโยโยโอ้ใสสวยครับอู้ใสสวยแล้วครับหัวหน้าน้อย
ดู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 
ระวังมันไปนะครับหัวหน้าน้อย <laughs> เออ บ้า
นี่หรือคือรางวัล
บู๊ยสามแต้มแล้วครับ
โอ้เกาะตาครับ
เกาะตา นี่หรือคือรางวัลหัวหน้าน้อยว่างั้นครับ
ระวังนะครับ
อืม ไม่ธรรมดาจริงๆครับผู้ชายคนนี้ ผมก็จะเอาไว้ข้างนี้ครับ สามแต้มนะครับ
แต้มหายครับ
อืม เอาไปเอา อันนี้ก็คันจมเหมือนกันนะครับ
จมครับนิ่งๆนะครับ
อื ม น่าจะเข้าทางแล้วหัวหน้าน้อยว่างั้นครับโอ้ดูครับ ผมให้พี่น้องเอาละครับหย่อนยานหย่อนยานโอ้รีบปิ้ง ปิ้ง
โอ้มันสนใจเบ็ด
เออ <laughs> เอาเคลียร์นี้เพชรใหญ่ <laughs> นั่นนะอุ้ยครับเอาแล้วครับอย่างมันนะครับ โอ้คนหนาหน่อยนั่ง จนแล้วยังอัน <laughs> ของเพชรใหญ่ <coughs> เริ่มเห็นแล้วครับภาพเริ่มมาแล้ว ผมว่าท่านได้ซอยแล้วครับหัวหน้าหน่อยเอาภาพสวยๆให้หัวหน้าหน่อยครับเออ นวด
ครับมุดแล้วครับ
นวด เพื่อพวกเขาครับ โอ้ลิฟ ลิฟครับเออเออดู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 ลิฟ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  ค่อยๆหัวหน้าน้อย
นะครับ โอ้แน่นๆเลยครับ
โอ้
ไม่ไหวไม่ไหว้
โอ โอ้ตู้โอ้ตู้
ดังตักก็ไม่มีครับ
เออแล้วถ้ามันหลุดจะทำยังไงครับ เอ้
อ่อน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 
ย อ่อนนอนนอนแล้วหัวหน้าหน่อย
อ่อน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 
สู้ฝีมืออีกครับโอ้ สามแต้มสี่โอ้ปรากฏใส่สวยโซ่ในห้องนั้นหน่อย
เกือบหลุดครับ
เออใส่สวยครับเออ
ยอด
โอเคครับ
กี้เขากี้เขาเกือบหลุดแล้วครับ ชาร์จแบตไว้เต็มที่นะครับแมลงครับ
ครับผม เดี๋ยวจะพาเดินสาย
ไปเดินสายสายของตะอ้อยน้ำเด้อ
อ่า อ่าเขาข่อยเต็มแล้วขอชาร์จไว้เดิมคืน
ได้อันเดียวแล้ว
เอาหลุนไปน้ำกัน ห้องนั้นเนาะเหยียบปลาเข็งครับ ต้นไม้บ่บ่บอก
ปลาเข็งลูกปลาหมอลูกปลาหมอครับ
อืมปลาหมอเขาบ่จากปลาเข็งมานั่นหน่อยเอาหลุนน้ำกันไปเรื่อยๆครับ ตัดเป็นช็อตไปกันแล้วกันครับ
ลูกปลาหน้าก็มาสวบมัน
ไหลลงมาเรื่อยๆครับกำลังเฮ็ดปลาห้าตัว
เงินเนาะจะมาถือกัน มันจะเรียกผสมเลย นี่ถือเนาะเฮ้ย
อืม
หัวเปียกอย่างนี้
หัวเปียกอย่างนี้ครับเอา
เดี๋ยว แล้วว่าเรามันจะขึ้น
โอ้บสูทั้งแปน <laughs> ใส่ทั้งแปนเป็นอะไร คือมันหยุด หยุดลงไหม หยุด หยุด โอ้น้ำไหลครับน้ำไหล น้าน้อย หยุด หยุด มันของบ่เนาะ
อืม
เฉพาะมันดึงบ่ลง
เพราะของยาก็ยังนั่นอยู่ แบบอยู่ ที่รุดไว้ว่า
เอารุดบ่
อืม
เอา
เขาก็จนถ่วงมันดิ
โอ้ อะ
ว่าปฏิฐานบ่ วุด
วึด วึด
ไอ้ที่เห็นหลังนี่ก็หลังนี่บ่จัก
เออล้างทั้งนอก
หลังมันรุดบางยานี่
มันเป็นแต่ตัวใหญ่ตัวนี้ มันอิ่วมันอิ่ว
มองครับผม ของเครือ
ของคือ เอาครับเอาครับเอาหน้าหน่อย เห็นท่าตัวอู้ตัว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 
โอ
จว้ดจวดอู้ตัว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  โอ้ พูดแล้ว <laughs> โอ้หน้าหน่อยวะ อ้าวมีแต่ปลากดล้วนๆครับวันนี้ คะแมนเวทเบอร์ซี่บรรลุได้เสน่ห์เนาะ ข้างภูเขาบ้างคัก เออ พอได้ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องครับเบ็ดใหญ่ สี่หาลังบ่เห็นจักตัวเลยครับ ยังยกวงบ่ห่างวะ
ยังไม่กินเลย ยกมือแน่หน่อยมันเรา
อ่า มอง
ว่ามันห่างธรรมดา
มองหา
ห่างจริงๆ
เออ มองรอบ วับวับ ให้เบิ่งว่าหน่อยยกมองครับ เพิ่นใส่ไว้ โอ้มีหอกกระปู สรุปผลงานครับมื้อนี้เห็นไป หกตัวครับหลุดไปประมาณ สองสาม ตัวเนาะหัวหน้าน้อย ก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับเบ็ดประมาณ สามสิบหลัง เมื่อคืนนี่ซุผมก็ไปลงมายาม โอ้ตู โอ้สวยน่าตัวใหญ่หัวหน้าน้อย โอ้หัวหน้าน้อยโอเคครับวันนี้ เอา ถือว่า โอเคครับกดเหลืองครับพ่อพี่น้อง ไซส์สวยๆทั้งนั้นครับ โอ้เต็มกับคู่นี่คือคักหน่อยเนาะ
โอ้โห
โอ้ทู่เราอะ ฮะ
ฟังเบิ่งมือแรงคนแรกครับ
<laughs> เรื่องใหม่เพิ่นยังเอาการเอางานคือเก่าครับหัวหน้าน้อย คือว่าโอเคครับ
โจโจ้
ลงถึงมือถึงเว้นแล้วพ่อแม่พี่น้อง มัน ขนาดเสียบในท้ายเหือมันยังตอกเนาะ ความมันครับวื้อ ก็อยากพิเศษครับพ่อพี่น้อง
เจอคือเพื่ออะไรที่กินมาจาก
ฮะ
เกียด
เสียบหัวเหือหางเหือบ่โอ้ ก็ ปรากฏข้างช่วงนี้ก็ อย่างเงียบครับนักล่ามันร้ายขนาดหน่อยวะ
สารหมดครับอุ้ย
อืม ยังได้ก็ นี่แหละครับวิถีชีวิตหากินลุ่มแม่น้ำโขง น้ำโขงเฮาก็ขึ้นขึ้นลงลงครับ ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องครับใส่เบ็ดใส่หม้อนี่คลิปดีๆก็สิเอาลงให้เบิ่งแบบนี้นะครับ เอาจังใดคลิปหน้าก็ ถ้ารับชมใหม่กันแล้วกันครับคลิปนี้ บ่ต่ำก็ขนาดหน่อย ลาไปก่อนครับ โอ้เอาวิวขนาดหน่อยยังสีเอาวิวครับโอ้แดดกำลังออกครับ ขี้ฟ้ากลางแดดครับบังแดด สวยๆครับบรรยากาศเช้าๆว้าว เอาลาไปก่อนครับอยู่ดีไม่แห้ง อย่าเจ็บอย่าจนครับ ลำลำเรื่อยๆลาไปก่อนครับสวัสดีครับสำบายดี